พอเราสูญเสียเขาไปอะไรเงี้ยมันก็เหมือนเสี้ยวหนึ่งของเราแบบ สูญเสียไปด้วยเหมือนกันอะไรเงี้ยค่ะ เขาเป็นคนเก่งนะอยากให้เขาภูมิใจในตัวเองไปเรื่อยๆแล้วก็ไม่ว่า จะเกิดอะไรขึ้นสาเหตุจากอะไรอะไรเงี้ยค่ะเราเคารพในการตัดสินใจของเขา
เขาจะมีแต่รอยยิ้มให้ทุกคนเสมอ เราจะไม่มีทางรู้ได้เลยว่า เขาเป็นอะไรหรือเขาเครียดเรื่องอะไร
ดาวก็ไม่เคยคิดเหมือนกันว่าคนที่เขาแบบว่า มีรอยยิ้มแล้วก็มีคำให้คำปรึกษาดีๆให้พลังดีๆกับเราจะแบบเหมือนจากไปเร็วกว่าที่เราคิดอะไรเงี้ยค่ะ จริงจริงๆเราเราเราก็ยังเพิ่งเราก็ยังงงๆยังคงตกใจอยู่ค่ะแล้วก็ทราบเรื่องพร้อมๆกับทุกคนจริงๆแต่ว่าด้วยความที่ตลอดเวลาที่รู้จักกันมาอะไรเงี้ยเขาเหมือนเป็นแบบ เรียกว่าอะไรเดียเหมือนเป็นแสงสว่างเป็นเสียงหัวเราะแล้วก็เป็นพลังบวกให้พวกเราเสมอเลยค่ะ แล้ว พอ พอเราสูญเสียเขาไปอะไรเงี้ยมันก็เหมือนเสี้ยวหนึ่งของเราแบบ สูญเสียไปด้วยเหมือนกันอะไรเงี้ยค่ะแต่ก็ ลึกๆก็ยังรู้สึกว่าเอออะไรที่เราภูมิใจอะไรที่เรารู้สึกว่าการมีเขาอยู่บนโลกนี้มันดีแค่ไหนอะไรเงี้ยแล้วก็ดาวเคยบอกเขาตลอดอยู่แล้วค่ะเป็นคนบอกอยู่แล้วเวลาเขาทำเขามีเรื่องอะไรดีๆหรือว่าดาวมีเรื่องอะไรดีๆแล้วก็จะอัปเดตกันเรื่อยๆอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นก็คือส่วนหนึ่งก็เลยรู้สึกว่าอ่ะโอเค อย่างน้อยเราก็ได้บอกเขาแล้วว่าแบบเขาเขาเป็นคนเก่งนะอยากให้เขาภูมิใจในตัวเองไปเรื่อยๆแล้วก็ไม่ว่า จะเกิดอะไรขึ้นสาเหตุจากอะไรอะไรเงี้ยค่ะเราเคารพในการตัดสินใจของเขาแล้วก็ รู้สึกว่า เอ่อก็อยากให้เขาภูมิใจในตัวเองค่ะแล้วก็ คิดว่า อยากอย่างหนึ่งที่เสียดายแล้วก็อยากให้เขาเห็นมากๆเลยก็คือ อยากให้เขาได้เห็นว่ามีคนรักเขาเยอะเยอะมากๆเลยค่ะเพราะเขามักจะ ไม่เขาไม่เขาไม่เคยรู้แล้วก็เขาจะมองตัวเอง low profile ตลอดว่าโอ๊ยไม่มีใครรู้จักเขาหรอกเขาแบบเป็นแค่นี้แค่นี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็เลยเสียใจที่ วันนี้เขาไม่ได้มีโอกาสได้เห็นว่าทุกคนแบบ เหมือนเขา เป็นรอยยิ้มของใครบ้างในตอนเช้าๆที่เปิดฟังเวลาไปทำงานอะไรเงี้ยดาวก็คือไปเทคมาหมดแล้วดาวก็รู้สึกว่าเออถ้าเขาได้เห็นมันก็คงดีอะไรเงี้ยค่ะมันก็เป็นอีกหนึ่งอีกหนึ่งสัจธรรมในชีวิตเหมือนกันที่รู้สึกว่าโอเคนับจากนี้ไปถ้าเรารู้สึกอะไรรู้สึกชื่นชมใครหรือว่ารู้สึกว่า เขาสร้างความสุขให้เราเหลือเกินอะไรเงี้ยมันก็ ถ้าเรายังมีโอกาสได้บอกตอนที่เขายังรับรู้ได้ก็คงดีอะไรเงี้ยค่ะ
จริงๆก็รู้จักโกมาแนว่าน่าจะแบบมันเก้าปีสิบปีแล้วก็คือตั้งแต่แนนเข้ามาเป็นดีเจใหม่ๆเลย
อืม
ความทรงจำแรกก็คือโกก็จะเป็นดีเจ ดีเจแบบ รุ่นรุ่นเดียวกันนะคะ แล้วก็เป็น
อืม
เป็นรุ่นพี่ที่ น่ารักกับแนนตลอดเสมอตั้งแต่วันแรก จนวันสุดท้าย เอ่อ ขอบคุณค่ะ โกเป็นคนจิตใจดีมากเลยค่ะ แล้วก็ ทุกๆครั้งเขาจะมีคำแนะนำดีๆ มี เขาจะมีแต่รอยยิ้มให้ทุกคนเสมอ เราจะไม่มีทางรู้ได้เลยว่า เขาเป็นอะไรหรือเขาเครียดเรื่องอะไร ก็ ก็คงเหมือนทุกๆคนที่รู้ข่าว แล้วก็ก็คงตกใจ เหมือนกัน ไม่รู้ว่า มันมีแต่คำถามเต็มไปหมดเลยค่ะตอนเนี้ย อืม แม้กระทั่งวันนี้ตื่นมาก็ยังมีแต่คำถาม อยู่เหมือนเดิมว่า ทำไม เออ แต่ก็ ก็คง ไม่มีประโยชน์อะไรที่จะไปหาคำตอบแล้ว ก็ได้แต่ภาวนาให้เพื่อนไปอยู่ในที่ที่ ที่ที่เพื่อนสบายใจ มีแต่ มีแต่ความสุข แล้วก็ ทุกคนรักโกค่ะ
พี่ขอย้อนกลับไปเมื่อวานที่พอทราบข่าวตอนนั้นเรา
ดาวก็ไม่เคยคิดเหมือนกันว่าคนที่เขาแบบว่า มีรอยยิ้มแล้วก็มีคำให้คำปรึกษาดีๆให้พลังดีๆกับเราจะแบบเหมือนจากไปเร็วกว่าที่เราคิดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็ตกเราตกใจละค่ะแต่ว่าในขณะที่เราตกใจเราก็ยังรู้สึกว่า เรา เรารู้สึกว่าเราไม่ว่าจะอะไรจะเกิดขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราขอ เราก็พูดหน้าไมค์บอกกับทุกคนว่าสุดท้ายแล้วเราอยากขอให้ทุกคนแบบ เคารพการตัดสินใจหรือว่า เคารพ ทั้งครอบครัวของพี่โกแล้วก็เคารพพี่โกด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะไม่ว่าจะเป็นคอมเมนต์หรือว่าจะเป็นการแสดงความคิดเห็นหรืออะไรต่างๆอะไรเงี้ยณตอนนั้นเราเราเราเป็นห่วง เรื่องสภาพจิตใจของคุณพ่อคุณแม่ มากๆเหมือนกันอะไรเงี้ยค่ะก็ก็ตกใจค่ะแล้วก็เสียใจ เสียใจมากค่ะเสียใจมากจริงๆเพราะว่าเขาเป็นเพื่อน เพื่อนในสายอาชีพในไม่กี่คนที่ที่เรารู้สึกว่าเขาเป็นคนที่ อยู่ใกล้ตัวเราได้ใกล้ตัวเรามาตลอดเรา ไม่ค่อยพูดความลับกับใครเขาก็จะเป็นคนที่รับรู้เสมอ แล้วก็ไม่ว่าเราจะมีเรื่องงี่เง่าหรืออะไรก็ตามเขาจะไม่เคยด่าไม่เคยว่าเลยก็จะมีแค่เหมือนแบบ เออเป็นกำลังใจให้นั่งขำใส่บ้างแล้วก็แบบ ก็ก็เป็นกำลังใจให้มาตลอดอะไรเงี้ยพอมันมาถึงวันนึงที่เราไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับชีวิตเขาอะไรเงี้ยแล้วเราไม่สามารถ อืมเรารู้สึกว่าเราไม่สามารถช่วยอะไรเขาได้เลยณตอนนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ก็เสียใจแล้วก็เสียดายแต่ว่าก็อีกมุมหนึ่งก็คือเราก็รู้สึกว่าตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาความสัมพันธ์ที่ที่ในแง่ของความเป็นเพื่อนที่เรามีให้กันดาวว่า เขาก็เป็นเพื่อนที่ดีมากๆและดาวก็คิดว่าดาวก็เป็น เป็นดาวก็จริงใจกับเขาที่สุดแล้วแหละแล้วจริงๆค่ะ
แสดงว่าตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาเขามีแต่พลังบวกให้เราทั้งสองคน
ใช่ใช่ค่ะ
แทบจะไม่เคยสัมผัสพลังลบจากเขาเลย
ใช่ค่ะจริงๆเลยค่ะเขาจะไม่ค่อยพูดเรื่องของตัวเองขนาดนั้นค่ะ เป็นคนไม่ค่อยเนาะเป็น
อืม
อืม
คนไม่ค่อยพูดเรื่องของตัวเองเท่าไหร่ ก็ โอเคเรื่องเรื่องของปัญหาอะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะพอทราบบ้างแต่แต่เราก็ไม่ทราบว่าสาเหตุจริงๆหรือว่าแบบอะไรยังไงทุกคน มันมันมันเป็นเรื่องละเอียดอ่อนอะไรมากๆเลยอะค่ะเพราะฉะนั้นก็เลย รู้สึกว่าอ่าถ้าณวันนี้ พี่เราแบบตัดสินใจอะไรอย่างนี้แล้วเราก็เคารพการตัดสินใจ ของเขาแล้วก็ อยากส่งกำลังใจให้กับครอบครัวเขามากๆเลยค่ะทั้งคุณพ่อคุณแม่พี่พี่สาวแล้วก็รวมถึงภรรยากับลูกอะไรอย่างเงี้ย ก็ เราเราทางเราก็แบบพร้อมที่จะ support ทางครอบครัวต่อไปค่ะ
อืม
เขาไม่เคยเขาไม่เคยเออเขาเรียกว่าอะไร express มันออกมาในแง่ลบอะค่ะเขาพูดว่าโอ๊ยฉันผมแม่งก็เป็นแค่คนนี้คนนี้อะไรเงี้ยเหมือนเขาพูดแค่นั้นเลยค่ะ
อืมอืม อืมอืม อืม
แล้วก็จะพูดว่าเฮ้ยแบบดาวอะชอบฟังเขามากตอนเช้าแล้วก็จะบอกเขาทุกครั้งที่เราฟังเขาเราก็จะถ่ายลง story ว่าวันนี้กูได้ตื่นมาฟังมึงมึงด้วยนะอะไรอย่างเงี้ยชอบมากเลยเปิดเพลงนู้นเพลงนี้เพราะว่าเขาคือเขาคือความสดใสจริงๆค่ะ
อืม อืม
ก็ แต่เขาน่าจะไม่เคยได้รับได้ได้รับความรัก อะไรขนาดนี้ที่แบบ อยู่ดีๆก็มีคนส่งความรักให้เขาเยอะขนาดนี้แต่มันน่าเสียดายมากๆเลยจริงๆที่เขาไม่ได้รับรู้แล้วอืม
อืมแสดงว่าแนนรับรู้สึกว่ามีคนรักเขามากเพียงแต่ว่าเขาอาจจะ
อืม
ไม่ได้รับตรงนั้นระหว่างทางที่เขามีชีวิตอยู่
อืมเดาไม่แน่ใจเหมือนกันแต่เดาว่าเขามองโลกในแง่ดีเสมอนะคะ
อืม
เขามองโลกในแง่ดีเสมอแหละเขาอาจจะไม่ได้เขาไม่ได้น้อยเนื้อต่ำใจอะไรหรอกค่ะแต่ว่า คือณวันเนี้ย มันมีพลังบวก
อืมอืม
แบบรอบตัวที่ส่งให้เขาแบบเยอะมากๆเลยก็ดีใจแทนเขาแต่ว่าก็แอบเสียดายที่เขาแบบไม่ได้อยู่รับรู้เรื่องนี้ด้วยตัวเองค่ะ
อย่างแนนเป็นไงบ้างเราต้องเจอเขาทุกเช้าเวลาจัดแฉหรือว่าเคยจัดโบ๊ะบ๊ะเป็นยังไงบ้างเพราะเขาเป็นคนที่แบบทันมุกเราตลอด
ใช่ใช่ก็คือจริงๆเราโกเป็นพี่แนนนะคะแต่แนนก็ไม่เคยเรียกมันพี่เลย
ใช่ค่ะใช่ค่ะมันเป็นพี่พวกเราใช่
เอออาจจะด้วยความเออความแบบแมนแมนเหมือนกันแล้วก็ มันมันเป็นคนที่เหมือนที่
อะไรที่จำได้ภาพจำ
เหมือนที่ดาวบอกอ่ะเราจะเป็นเราอยู่กับโกทีไรเราจะเป็นเหมือนแบบเหมือนแบบก๊อกแตกอะเราจะอยากเล่าเรื่องอะไรที่คนอื่นไม่รู้ให้มันฟังแล้วมันก็พร้อมที่จะขำแล้วก็มองว่าเรื่องนั้นมันเป็นเรื่องแบบ เรื่องเล็กๆหรือเรื่องตลกเรื่องหนึ่ง
อืม
หรือแม้กระทั่งเอ่อทุกครั้งที่นายมีปัญหาอะไรกันเกี่ยวกับการจัดรายการอ่ะโกจะเป็นคนแรกๆเลยที่นายจะ
ไลน์หา
เดินเข้าไปในห้องจัด
อื
แล้วก็แบบมึงวันนี้ไม่โอเคอย่างนี้อย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยมันก็จะ มันก็จะมีคำแนะนำดีๆให้ตลอดเวลาเพราะว่าแนนว่าโกโคตรจะ born to be ในการเป็นดีเจมากๆเลยนะคะทั้ง skill ไหวพริบปฏิภาณทุกอย่าง
อย่าง
เออแล้วก็คือมันไม่ได้แค่ว่าพวกเราอวยกันเองแต่คือนี่คือมีรางวัลนาฏราชการันตี
ก็คือสมกับรางวัลที่ได้มา
ใช่ ก็เหมือนที่ดาวบอกคือมันเสียดายที่แบบ โกมึงไปได้มากกว่านี้นะเว้ยแต่แบบว่าเออสุดท้ายแล้วถ้า ถ้ามึงเหนื่อยจริงๆก็ ก็ตามนั้นเพื่อน
อืมแล้ววันนี้เราได้มา
ก็จะเคารพในการตัดสินใจของเขาแล้วก็ขอให้เขาไปสู่ภพภูมิที่ดีค่ะ เพราะว่าเขาเป็นเขาเป็นกำลังใจเขาเป็นกำลังใจเป็นเป็นที่พึ่งทางใจมาให้ให้เราตลอดอะไรเงี้ยเราก็เลยรู้สึกว่า เราอยากจะให้เขาไปอยู่ในที่ที่ดีที่เขามีความสุข ที่เขาจะ มีแต่รอยยิ้มแล้วก็เสียงหัวเราะ ระเบิดระเบ้อของเขาที่เขาชอบหัวเราะกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ เท่านี้เลยค่ะแล้วก็แค่บอกว่าถ้าถ้าแล้วก็ต่อต่อไปก็จะแบบ support ที่บ้านเขาต่อไม่ว่าจะเป็นเรื่องของร้านขนมที่บ้านเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เมื่อเช้าก็สั่งมากิน <laughs> ก็ต่อไปนี้ถ้าคิดถึงก็จะสั่งร้านแทนละกันอืม
คำแรกคือ อะไรของมึงวะ <laughs> เออคำแรกที่จุดทูปคือแบบ ทำไมวะเออแต่ก็ เอานะมึงก็พักผ่อนให้ พักผ่อนให้เต็มที่ แล้วก็ยัง แอบไปดูรูปเก่าๆแล้วก็แบบนึกเสียดายเพราะว่าเหมือนช่วงก่อนหน้าที่จะมีช่วงสถานการณ์โควิด ทุกๆปีเขาดาวแนนก็จะไปทำพิธีกรคู่กับโกค่ะ
อ่าใช่
อ่าแล้วก็พอมีช่วงโควิดไปมันก็เหมือนไม่ได้จัด แล้วปีเนี้ย มันก็มีแววนะมึงว่าเราจะได้จัดด้วยกันนะ <laughs> มันก็มันก็มีแววอยู่นะมึงแต่มันก็เออ
เอาไม่ดีมาแล้ว
ก็ เหมือนเดิมแหละค่ะเหมือนที่บอกว่า อยากให้เพื่อนไปอยู่ในที่ที่ ที่ที่เขาสบายใจ
อืม
อืมแล้วก็ เอ่อ อย่างทางพี่สาวหรือว่าทางญาติทางแบบ ภรรยาหรือลูกอะไรเงี้ย จริงๆครอบครัวโกอบอุ่นมากๆนะคะเขาก็ดูแลกันแบบ
น่ารักมากอืม
ดูแลกันดีมากๆอะไรเงี้ย ก็ จะส่งพลัง ดีๆอย่างเงี้ยต่อให้ไปกับครอบครัวเขาเพื่อให้ครอบครัวเขาได้แบบ เยียวยาแล้วก็ดูแลกันเองต่อไปในช่วงนี้ด้วยค่ะ
สุดท้ายอยากให้ขอบ
เราไม่เคย รู้ว่าการสูญเสียแบบนี่คือเพื่อนสนิทคนแรกเลยค่ะที่พี่ที่เป็นการสูญเสียของดาวอะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าในขณะเดียวกันดาวก็เข้าไปดูข้อความหรืออะไรต่างๆ ก็ขอบคุณแทนพี่โกด้วยนะคะที่ที่ทุกคนส่งข้อความส่งกำลังใจมาให้ แล้วก็ หลังจากนี้ค่ะก็อยากจะให้ support แล้วก็อยากจะให้มีแต่เรื่องเรื่องเรื่องราวดีๆความคิดเห็นดีๆแล้วก็อยากจะให้เคารพถึงแม้ว่าพี่โกจะไม่อยู่แล้วอะไรเงี้ยค่ะเคารพทั้งการตัดสินใจของเขาแล้วก็รวมถึงเคารพในส่วนของครอบครัวที่ที่เราเชื่อว่าคนที่ยังอยู่อะค่ะยังไงยังจะต้องยังจะต้องผ่านช่วงเวลาที่ยากมากๆแบบนี้ไปให้ได้ขอบคุณที่รักพี่โกเหมือนกับที่เรารักอะไรเงี้ยนะคะแล้วก็ ไม่ว่ายังไงเขาก็จะยังเป็นเหมือนแบบ เป็นพลังในยามเช้าให้ทุกๆคนนะคะ ขอบคุณมากๆที่ support เขามาตลอดและเราหวังว่าไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นพี่โกจะยังอยู่ในใจทุกคนแล้วก็ จำเขาไปนานๆนะคะเพราะว่าเขาเป็นคนที่น่ารัก มากๆจริงๆแล้วก็เป็นคนที่ เป็นคนที่สมควรที่จะได้รับความรักที่ดีแบบนี้ไปตลอดจริงๆค่ะขอบคุณมากๆนะคะ